มาเขตสี่นะครับมาเป็นประธานใน <laughs> ก็เดี๋ยวแจ้งคร่าวๆแล้วกันนะครับคุณนุชว่า หลังจากที่ รอยเสด็จประพาสต้นนะครับสามรัชกาลนะครับไม่ว่าจะเป็นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกแล้วก็พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลย ครับเราก็จะเสด็จเดินตามรอยเสด็จประพาสต้นของทั้งสามพระองค์ท่านนะครับก็จะมีฐานที่จะให้เด็กๆได้เรียนรู้ทั้งหมดเนี่ย
ได้เสด็จนะคะมณฑลอีสานด้วยนะคะแล้วก็ได้แวะที่สถานีนี้ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับในในช่วงนั้นเองก็จะมีคุณยายท่านหนึ่งเนาะที่ได้ถวายสิ่งของนะครับซึ่งใน จากท่านประธานเปิดครับ
ขา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ ท่านรองธินกร ที่เคารพรักทุกท่าน กับผม นายพรพัฒน์เกื้อทิ ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เดินตามรอยเสด็จประพาสต้น บนเส้นทาง
เรียนท่านรองธินกรชาทอง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ท่านนายกณัฐพลสุวรรณนายกเทศมนตรีตำบลเมืองสูงเนินท่านสุทธินันท์ภูลายศรี ท่าน ประกายมาศกิริวัฒนศักดิ์รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอสูงเนินท่านผู้บริหาร ทุกท่านครับ วันนี้เป็น โอกาสสำคัญวันหนึ่งในการส่งเสริมการจัดการศึกษาของพวกเราชาวนครราชสีมาเขตสี่ วันนี้เป็นอีกมิติหนึ่งในการที่จะมาร่วมกันขับเคลื่อนเรื่องของประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ก็คิดว่าวันนี้พวกเรามาเป็นตัวแทนก็จะเป็นการสร้างความภาคภูมิใจให้กับเราชาวสูงเนิน วันนี้จากคำกล่าวรายงานจะเห็นได้ว่า ทางกลุ่มโรงเรียนเมืองสูงเนินนั้นให้ความสำคัญในการที่จะคิดสร้างสรรค์รูปแบบการเรียนรู้ให้กับนักเรียนทุกคนที่อยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นต้องขอบคุณในความร่วมมือของทุกฝ่าย ทีมนิเทศเราวันนี้ก็เป็นกำลังสำคัญในการที่จะมาร่วมขับเคลื่อน วันนี้ใช้เวลาประมาณเกือบหนึ่งวันนะครับ แล้วก็มาร่วมกัน ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า เราในฐานะผู้ที่จัดการศึกษามีความสำคัญอย่างยิ่งที่จะต้องปลูกฝังในเรื่องของการสร้างความตระหนักให้กับเด็กๆของพวกเรา ในการที่จะรักในความเป็นพื้นถิ่น รักในความเป็นไทย วัฒนธรรมของท้องถิ่นตัวเราเอง เพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนนะครับว่าการขับเคลื่อนงานประวัติศาสตร์นั้นเป็นอีกงานสำคัญหนึ่งของโคราชเขตสี่เรามี แนวคิดในเรื่องของการเรียนรู้ผ่านเส้นทางของโคราชจีโอพาร์ค เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราใช้จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง เราจะมีทั้งหมด สิบสอง กลุ่มด้วยกัน ที่จะขับเคลื่อนสุดท้ายเราก็จะได้ภาพรวมของสามอำเภอ เพราะฉะนั้นต้องถือโอกาสตรงนี้ครับว่าผมเองให้ความสำคัญเรื่องของการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ที่จริงแล้วผมเริ่มต้นจากการได้รับทราบว่าโคราชของเราเนี่ยเป็นโคราชจีโอพาร์ค ตอนที่ผมย้ายมาใหม่ๆเมื่อประมาณสามปีที่แล้ว ก็เห็นป้ายเขียนไว้ที่ลำตะคองว่าพื้นที่จีโอพาร์คก็สนใจนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก่อนที่เราจะไปสู่การเรียนรู้อยากจะเรียนว่า พวกเราควรจะรับทราบร่วมกันเป็นเบื้องต้นอย่างน้อยๆนะครับว่า เส้นทางที่เราศึกษาวัฒนธรรมบนเส้นทางของโคราชจีโอพาร์คนั้นเป็นอย่างไร ก็อยากเรียนว่า เท่าที่ทราบตอนนี้วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานั้นยูเนสโก ได้ประกาศให้โคราชของเรานั้นเป็นพื้นที่โคราชจีโอพาร์คนะครับเป็นพื้นที่ที่เป็น ธรณีโลกเป็นแห่งที่สองของประเทศไทยนะครับและประเทศไทยก็เป็นประเทศที่สี่ที่มี รางวัลสามมงกุฎไม่ว่าจะเป็นเขาใหญ่ที่เป็นมรดกโลกผืนป่าสแกราชและก็โคราชจีโอพาร์ค ที่สูงเนินเราก็เป็นหนึ่งในความสำคัญทางวัฒนธรรม ที่อยู่ในโคราชจีโอพาร์ค ปราสาทเมืองแคนที่เราจะไปร่วมกิจกรรมด้วยกันเมืองเสมา พระนอนที่สร้างด้วยหินทราย สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมอันดีงามของนครราชสีมาและโชคดีเหลือเกินว่าณเวลานี้สิ่งที่ผมได้นำเรียนพวกเรานั้นก็อยู่ที่อำเภอเมืองสูงเนินเรานี่เองอำเภอสูงเนินเพราะนั้นวันนี้เป็นวันดีที่เด็กๆของพวกเรา จะได้เรียนรู้สิ่งสำคัญวัฒนธรรมสำคัญ ของอำเภอสูงเนินเราซึ่งเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์หนึ่งในโคราชจีโอพาร์คเพราะนั้นก็ขอพวกเรานั้นได้ร่วมกันขับเคลื่อนวันนี้เพื่อเด็กๆของเราส่วนหนึ่งที่ยังไม่ได้มาเรียนรู้ไม่เป็นไรเราก็มีการขยายผลนะครับอันนี้การออกแบบการเรียนรู้นั้นต้องขอบคุณและชื่นชมของกลุ่มโรงเรียนเมืองสูงเนินเรานะครับที่ท่านได้ออกแบบเห็นท่านประธานกลุ่มเองท่านก็นำทีมท่านผู้บริหารในการขับเคลื่อนร่วมกันเราก็จะมีสิ่งดีๆทั้งหลายนะครับในการขับเคลื่อนครั้งนี้ต้องเรียนว่า ในการ อนุรักษ์วัฒนธรรมสิ่งดีงามทั้งหลายการปลูกฝังให้เด็กๆของเรามีความรักในภูมิปัญญาท้องถิ่นประวัติศาสตร์ท้องถิ่นรักในความเป็นไทยนั้นเป็นหน้าที่สำคัญของพวกเราทุกคน ไม่ใช่เฉพาะการศึกษาอย่างเดียวนะครับทุกหน่วยงานองค์การการศึกษามีทุกหน่วยงานองค์กรทั้งภาครัฐภาคเอกชนมีความสำคัญหมดที่จะช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดการเรียนรู้และความรักในพื้นถิ่นนั้นไม่ใช่เฉพาะนักเรียนด้วยต้องหมายถึงประชาชนทุกคนด้วยเพราะนั้นวันนี้เราเป็นส่วนหนึ่งนะครับมาร่วมกันขับเคลื่อนสิ่งดีงามทั้งหลายที่จะให้เกิดขึ้นในบ้านเมืองเราก็ต้องขอบคุณในความตั้งใจและวัตถุประสงค์สำคัญนั้นผมมั่นใจเหลือเกินว่าความทุ่มเทของพวกเราทุกคนนั้นจะนำสู่ความสำเร็จ และ วันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมสำคัญที่จะถูกเผยแพร่ให้สาธารณชนได้รับทราบ นครราชสีมาของเรานั้นเป็นเมืองสำคัญของโลกไปแล้วนะครับด้วยโคราชจีโอพาร์คสูงเนินคือหนึ่งในนั้น เพราะนั้นเรียนว่าถึงแม้ผมไม่ใช่คนสูงเนินแต่ผมก็เป็นคนโคราชโดยกำเนิดก็ไม่ได้แตกต่างกันเราอยู่ใน จังหวัดนครราชสีมาอยู่ในประเทศไทยเพราะนั้นวันนี้นะครับตั้งใจจริงๆที่จะมาร่วมงานกับพวกเราแต่ในด้วยเวลาในช่วงนี้นะครับก็ต้องขอบคุณและก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเรานั้นจะ บรรลุวัตถุประสงค์ด้วยกันการดำเนินกิจกรรมวันนี้ก็ให้คุณครูได้ช่วยดูแลเด็กๆของพวกเรา ให้ได้เรียนรู้ให้มากที่สุดนะครับนักเรียนเรียนรู้ตรงไหนคุณครูเองก็ไปกับนักเรียนด้วย เราเรียนรู้ด้วยกัน นะครับเรียนรู้ด้วยกันไม่ได้รู้อะไรมากกว่านักเรียนที่นั่งอยู่ตรงนี้เพียงแต่ว่าเราเรียนรู้ด้วยกันนะครับอยากจะให้นักเรียนนั้นได้ตั้งใจแล้วก็ขอบใจนักเรียนทุกคนวันนี้คิดว่าพวกเราตื่นแต่เช้าเตรียมตัวที่จะมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับเป็นวิถีชีวิตของการเรียนรู้ของพวกเราเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับต้องขอบคุณทางเทศบาล เมืองสูงเนินที่กรุณาให้เอื้อเฟื้อสถานที่และก็ให้ความสะดวกพวกเราทุกอย่างขอบคุณผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมเป็นเกียรติในงานสำคัญในครั้งนี้และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป เราจะได้จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้อีกนะครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดงานกิจกรรมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเดินตามรอย เสด็จประพาสต้นบนเส้นทางโคราชจีโอพาร์คของเมืองสูงเนินณบัดนี้ครับขอบคุณทุกท่านครับ